สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุโคนมากินข้าวนำยายแก้วเด้อ กินข้าวกับยายแก้วเด้อพี่น้อง กินข้าวกับไข่ต้ม แล้วก็มีปลาปิ้ง เนี่ย มี อันนี้ไก่ย่าง อันนี้ปลาทู แล้วก็อันนี้ปลาดุกปิ้ง แล้วก็ไข่ต้ม มาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแกงหอยพี่น้อง แกงหอยจูบ แกงหอยจุ๊บ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกป่น น้ำพริกอันแจ่วมะนาว กินกับผัก กินกับไอ้ปลาดุก แล้วก็มีผัก ผักก็มีอัน มีโอ้ยหยัง พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย มีเห็ดต้ม แล้วก็มีดอกหอม แล้วก็มีกวางตุ้ง ผักบุ้ง พี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้องปาย กินข้าว กินข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่มีหยังมากมาย ชีวิตคนเฮา กินข้าวกับข้าว <laughs> บ่มีหยังมากมาย กินข้าวกับข้าว โอ้ยว่ะ กินข้าวกับข้าวนะพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังมากมาย อยู่เพื่อกิน ขอบคุณปู่ย่าตายายที่ให้อวยพรให้เฮามีอยู่มีกินเนาะพี่น้อง บ่ถึงกับอดอยาก ได้มีกินแต่ละมื้อแต่ละเว็น <coughs> ไข่ต้ม ไข่แดงบ่เอา เห็ดนางฟ้า กวางตุ้งหยอก แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง กินแต่ไข่ขาว ปีกไก่ หลานกินไปโรงเรียนเมื่อเช้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นปลาทู ปลาทูนึ่งพี่น้องข่อยบ่ได้ทอดเอาดอกข่อยไปต้มเอา เพิ่นก็ต้มมาแล้วลวกมาแล้วพอเขาก็ไปลวกอีก ซ้ำหนึ่ง เพราะว่า ยายแก้วบ่กินทอดนะ ผักบุ้งนาด้วยพี่น้อง สีมันยอดมันแดงๆ กับข้าวอยากให้เห็นจังเลย ทายบ่ให้เห็น ผักก็ ฮอตฮอตบ่ได้เห็นหอยจูบพุ่นน่ะพี่น้อง พระเจ้าเห็นบ่ เนี่ยหอยจูบค่อยเอาไว้ตรงนี้น้ำพริกไว้ตรงนี้ นี่ผักก็เห็นไปหมด ผักก็เห็นมาหมดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาทู จับจับ จูบเบิ้งก่อนหอยอ่ะ จูบง่ายอยู่ กินหอยจุ๊บก็จะให้ ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆเด้อ เป็นเอ็น โอ้ยมากินต่อโอ้ย กินฝาหอยติดคอที่ไหนบุ หอยก็ได้ ข้าว เห็ดลวก ต้นกวางตุ้ง จิ้มกับพริกแจ่ว กินกับปลาดุกย่างเนี่ย ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างพี่น้อง เห็นบ่ ผักบุ้ง ปีกไก่ แซ่บแซ่บ ก็จะมีเนื้อปน เนื้อปนเนี่ย มาเจ้าพี่น้องแซ่บนำกัน อร่อย แค่กินหอยจุ๊บอันนี้ก็จะติดคอแล้ว ฝาหอย กินให้เบิด ไม่รู้ว่าเป็นไขมันหรือเปล่า แต่มันย่างเอานะ เขาให้เรากินอกไก่เรารอนี่เนี่ย รอปีกมันเลย แซ่บคือเก่าพี่น้อง คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่อง Keowta พากินเด้อพี่น้อง คลิปผักต้มเมนูผักต้มจ้ะ ไปก่อนเด้อบ๊ายบายเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ